สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันที่ครัวอิ่มอร่อยแล้วนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวเหนียวมูนกินกับมะม่วงกันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้มะม่วงบ้านเราสุกเยอะมาก เราทำข้าวเหนียวมูนกินกับแกมมะม่วงกันนะคะ ของเราวันนี้เราจะใช้ข้าวเหนียวงูห้าร้อยกรัมนะคะ เรามาล้างให้สะอาดเราแช่ค้างคืนทิ้งไว้หนึ่งคืนหรือว่า ห้าหกชั่วโมงก็ได้แล้วแต่เวลาที่เรามีนะคะ อันนี้เราแช่ไว้แล้วนะคะ เราจะมาล้างน้ำออกสักสองรอบนะคะ เรา ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็พักให้เขาสะเด็ดน้ำออกให้หมดนะนะคะ พอน้ำเขาออกหมดแล้วเราก็เตรียมมานึ่ง เราจะใช้เราจะเอาซึ้งมาเอาผ้าขาวบางชุบน้ำสักนิดหน่อยนะคะ ชุบน้ำ แล้วเราก็จะเอาข้าวเหนียวของเราเทลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาผ้าขาวบางที่เหลือไว้ปกปิดเลยนะคะ ปิดด้านหน้าเลย หน้าเขาจะได้ไม่แห้ง เตรียมขึ้นนึ่ง ซึ้งเราต้มน้ำเดือดไว้รอแล้วนะคะ เราก็ข้าวเหนียวเราขึ้นนึ่งเลย เราจะใช้เวลานึ่งประมาณสามสิบนาที หรือว่าจนกว่าข้าวเหนียวจะสุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาคั้นน้ำกะทิของเราต่อนะคะ กะทิถ้าว่าเราทำเองอ่ะจะมันจะหอม จะอร่อยกว่ากะทิสำเร็จรูปที่เราซื้อนะคะเอาแต่หัวกะทินะคะ เราทำกินเองเราใช้มือนะคะ อย่าว่ากันนะคะเราคั้นเราใช้น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นคั้นจะได้ คั้นออกง่ายนะคะ เพราะกะทิความมันโดนน้ำอุ่นอ่ะ ก็จะออกมาง่ายพอคั้นได้ที่แล้วเราก็จะเอามากรองนะคะ เราจะเอาเฉพาะหัว หัวกะทินะหัวกะทิของเราก็คั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ คราวนี้เราก็มาผสมหัวกะทิไว้รอข้าวเหนียวที่กำลังจะสุกเลยนะคะ สิ่งแรกคือเราใส่น้ำตาลลงไปครึ่งกิโลนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ถ้าหวานมากก็เพิ่มนะคะ ถ้าหวานน้อยก็ลดปริมาณเลยนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ ตัดกันจะได้กลมกล่อมนะคะ คราวนี้เราก็มาเช็คดูข้าวเหนียวของเรานะคะ ข้าวเหนียวของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะนำมาลงผสมกับหัวกะทิที่เราผสมไว้เลยนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆลงผสมเลยนะคะ เคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราเอาฝามาปิดไว้เพื่อกันไม่ให้ลมเข้าหรืออะไรเข้า เราจะทิ้งไว้อย่างนี้สองชั่วโมงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะคะข้าวเหนียวมูนของเราก็ได้เวลาแล้วนะคะ คราวนี้เรามาเปิดดูกันนะคะเพื่อนๆนั่นว้าว ข้าวสวยมาก เม็ดสวยมาก ข้าวเม็ดสวยมากนะคะเพื่อนๆดูดิ วันนี้เราจะตักเสิร์ฟกันนะคะ ตักเสิร์ฟกันเลย เรียบร้อยหน้าตาข้าวเรียงเม็ดสวยมาก เม็ดวาวมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้แม่อิ่มครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะเผื่อจะพลาดคลิปหน้าแม่อิ่มมี เมนูเด็ดๆอะไรแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ เมนูนี้วันนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายแล้วเจอคลิปหน้าค่ะ